คิดถึงพี่สกายจังเลย พี่สกายก็คิดถึงคิงนะรู้ไหม เอ็งพร้อมจะคุยกันเมื่อไหร่ก็มานะคิง พวกพี่รออยู่ เนี่ยกูลืมเปิดกล้องเนี่ยกูนั่งเล่นตั้ง2 ชั่วโมงลืมเปิดกล้อง สวัสดีครับ กับผมนาย Pebble I kill two birds with one stone. เจอกูหน่อยเลยไอ้เหี้ยองกี้
ฟาราฟาร์มป่านี้นะ
ส้นตีนเลยเนี่ยแม่มีระเบิดตรงกลางด้วยเฮ้ย
มึงออกตามมานะ
Engineer อยู่ล่างอะ
ต้องเป็นคนส้นตีนขนาดไหนวะแบบ
Enemy hero missing from
อยู่ล่าง engineer อยู่ล่างแต่มีระเบิดตรงกลาง
Enemy hero missing from top.
อ้า กูท้อ
Bloodlust Smackdown.
เอ้าแม็ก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  แม็ก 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 เฮ้ยเฮียอะไรอีกเนี่ยโอ้ shit เกมฮอน แม็ก มึงไหวไหมน้อง โอ้ยเย็ดแม่ เฮ้ย หวยสัตว์ เจ็ดแม่นี่ โคตรชอบเลยสัตว์
I leave no stone unturned. Are you ready to rock? Yes? I leave no stone unturned.
ไม่ได้ตีคีปเลยคุยนรก เหี้ยนรก
Are you ready to rock? I leave no stone unturned. Yes? I'm a stone's throw away.
ยังไม่หยุด เราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุด เฮีย แม่ง20 นาทีแม่งไปอีกกูดูทรง
Away. Yes? I leave no stone unturned. On my way. Let's rock and roll. I'm a stone's
ไม่ยอมด้วยแม็กอะไรแม็กสวนแม็กกูชกแค่นั้นแหละ
Earth is my strength. Yes? I leave no stone unturned.
Enemy hero missing from top.
I'm a stone's throw away. Let's rock and
มีมานาไอ้สัส
On my way.
แต่อีกแป๊บนึงน่าจะไม่แน่นะแม็ก
I leave no stone unturned. Are you ready to rock? They're stuck between a rock and a hard place.
Enemy hero missing from top.
It is written in stone.
Enemy hero heading middle.
I'm a stone's throw away.
Enemy hero missing from top.
มาเดสัตว์
I've killed two birds with one stone. Are you ready to rock?
เจ็ดแม่กูนึกว่ากูเก็บได้แล้วเฮ้ย แบบสตันไปแล้วแล้วมันน่า <laughs> เฮ้ย อะไร
Ready to rock? Yes? Earth is my strength. Let's rock and roll.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
I've killed two birds with one stone. Let's rock and roll. I'm a stone's throw away.
หุย
It is written in stone.
คลาสสิกเกมฮอนเนี่ยแม่ When I go mid they come mid When I go bot they stay bot What the fuck เฮีย
Let's rock and roll.
เฮียแม่งชอบมันมาเกลียดขี้หน้ากูแล้วเว้ยพวกเล่นฮอนทั้งหลายอะ
Not yet.
ยิ่งดียิ่งเกลียดยิ่งชอบไอ้พวกโง่ กูจะด่าพวกมึงไว้ไอ้พวกโง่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 
Attack.
โง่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 ทุกตัว
Leave no
ไอ้แค่อีกทีมอะโง่ทุกตัว
Yes?
อ้า อ้า ไอ้เหี้ย
Let's rock and roll. I leave no stone unturned.
Become part of me.
Smackdown.
That will have to do. Until next time.
โง่ทุกตัวโง่ทุกตัวโง่ทุกตัว โง่ทุกตัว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  ตายตายควายตายหนึ่งควายตายหนึ่ง เหี้ย ไอ้เหี้ยมันกูอะ กูแหลมก็จริงนะแต่กูคิดว่ามันจะไปพักบ้างอะไรเงี้ยแม่งไม่พักเลยไอ้สัส
I'm a stone's throw away.
แม่งมึงดูบาดเนี่ยนี่ตึบตึบ ตึบหัวอะไรกูเห็นหมดอะแต่จะหมดแล้วนะ
I leave no stone unturned. It is written in stone. I stop between a rock and a hard place.
เข้า กลางหาอะไรนักหนาวะ
Let's rock and roll. Earth is my strength. It is written in stone. Are you ready to rock? Let's rock and roll.
Your building is taking damage.
I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned.
ถามว่าเข้ากลางหายนะมึงดูชื่อคนเล่นดิ
I'm a stone's throw away.
Beware.
Stuck between a rock and a hard place. On my way.
นี่ไงโดนมั่ง แต่แม็กก็ไม่เท่าไหร่หรอกกูอยากเจอไอ้เหี้ยตัวการอะตัวสั่งอะ ไอ้เหี้ยระดับสั่งการอะอยู่ไหน
Roll. They're about to hit rock bottom.
ไอ้เหี้ย
I'm a stone's throw away. On my way. Yes?
โอ้เหี้ยเอ้ย
Rock and roll. Are you ready to rock? Yes? On my way.
Your building is taking damage.
เย็ดแม่ เย็ดอะไรเย็ดแม่
เฮ้ย รังแกเขาทำไม
จริงมันเล่นเอาแบบเอากูแบบเอากูหัวร้อนอะไม่เอาชนะหรอก ตามเกมอะไรมันไม่ทำมันเอาคนแบบคน stream อะคนนั่งหน้ากล้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนนั่งหน้ากล้องเนี่ยคือกูคือใครกูไอ้เหี้ย
Let's rock and roll.
ชนะไม่รู้อะแต่กูต้องตายอะเลือดกูต้องหยด ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดกูหยดหนึ่งเนี่ย
Bird with one stone. Yes? They're stuck between a rock and a hard place.
เย็ด มาหา
Earth is my strength. I'm a stone's throw away.
มาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้เบมาตันต่อ
On my way.
ไงต่อ ไม่รู้ไอ้เหี้ยงงเหมือนกันไอ้สัตว์เกมฮอน
Two birds with one stone. I'm a stone's throw away.
สนุกแหละไอ้เหี้ย
Let's rock and roll.
ดีทีมกูก็ มาช่วยไง
Are you ready to rock?
มันจะมีแบบบางเกมแบบเพื่อนกูน้ำลายบูด
I'm a stone's throw away.
แล้วกูก็โดน แบบรัว
Yes?
ๆไอ้เหี้ย
On my way.
ควรนะ
It's written in stone.
The Hellborn takes down a Legion Tower.
I'm a stone's throw away. Yes? Are you ready to rock? It's written in stone. I leave no stone unturned.
นี่คือช็อต gank ในระดับแข่งเ
I'm a stone's throw away.
ขาทำกันอย่างนี้ ดูไว้ระดับหัวจ่ายเขาเล่นกัน
Not on my way.
นะครับ
Yes?
เป๊ะ นี่ในแข่งเขาเล่นกันอย่างนี้เลยแบบเคลียร์ ward vision เสร็จปุ๊บใช่ไหมรอ stun creep ตัวหลัง แบบตึงๆงงง
I'm a stone's throw away.
ให้เป๊ปเลย ให้เป๊ปเลย
Let's rock and roll. I leave no stone unturned.
ไออาจารย์แดงนี่มันคุ้นๆวะดำ X ไหนอะไม่มาเหรอกลางอะไอ้ เหี้ยเพื่อนกูมาแล้วระดับหัวจ่ายทุกตัว
Is written in stone. Yes?
สนไม่สนกูวิ่งกูวิ่ง
I'm a stone's throw away. On my way. Let's rock and roll.
ไปฟาร์มก็ได้สัตว์
I leave no stone unturned.
แต่กูขี้เกียจไปฟาร์มนะเดี๋ยวแม่งก็คอน
Yes?
สภาพ
About to hit rock bottom.
เกี่ยวได้ปะ
Let's rock and roll.
เห็นไหม
Are you ready to rock?
เดี๋ยวแม่งอะไรเดี๋ยวแม่งก็คอนไอ้เหี้ย
It is written in stone. I leave no stone unturned. Not yet.
ซ้อนซ้อน
I'm a stone's throw away.
ไม่ได้หมิ่นนะแต่ก็นั่นแหละ
I leave no stone unturned. It is written in stone. Earth is my strength. Let's rock and roll.
Thrice the hangman cries.
I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned.
Double tap.
เหี้ยระเบิดเต็มป่าเลยกูจะ ตาย
On my way. Not yet. Are you ready to rock? I've killed two birds with one stone.
The Hellborn takes down a Legion Tower.
It is written in stone. I'm a stone's throw away. Let's rock and roll. Are you ready to rock?
ว่าละว่าพี่เขาต้องมา
I leave no stone unturned.
Join us or be destroyed. Kills already?
My way.
At what cost?
It is written in stone.
I leave no stone unturned. We're stuck between a rock and a hard
ไอ้แม็กมันลื่นกล้วยอะเด็
Yes?
เอ้า
Are you ready to rock? I leave no stone unturned. Let's rock and roll.
Beware.
มันมาระเบิดป่ะไอ้ดองกี้อะ มานาไม่มีด้วย
No stone unturned.
โง่โง่โง่ไอ้ดองกี้สัส โง่โง่ไอ้ดองกี้โง่โง่ฟังอยู่เปล่าโง่โง่โง่ ถ้าฟังอยู่บอกเลยว่าโง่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  กูมาหามึงละไอ้สัตว์
Away.
โมเมนต์นี้ บิงกูเปิดตัวเขาที่หน้ามึงแน่นอน
I
นั่งแอบไปก่อนนะน้อง
stone unturned. Are you ready to rock? Yes?
เอาเด มึงไม่โผล่กูก็ไม่โผล่แล้ววะวันเนี้ย
เล่นไม่มันเหมือนเป๊ปบังที่เอาไปรวมเลยที่30นาทียังคงทุบหัวครีปหาริมอยู่โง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 ่
About to hit rock bottom.
ไม่ไหวไอ้สัตว์เห็นคลิปอดใจไม่ไหว
I'm a stone throw away.
งง
Rock and roll. Earth is my strength.
เฮ้ย
Let's rock and roll.
รังแกเขาทำไม
ไม่สนไม่สนไม่สนรังแกเขาทำไมรังแกเขาทำไมโง่กูชกกูชก
On my way.
ส่วนตัวเปล่า ใช่
อืมมีอันตินะมีอันตินะ
พี่บอกคำเดียวว่าใช่ เราจะไม่โกหก
Written in stone.
ใช่
I'm a stone's throw away.
จะไปไหน มันนี่เลย
ไม่สนไม่สน ไม่สนไม่สน
That's a genocide, folks!
เขาออกของทุเรศนะออกเม็ดไอ้เหี้ยเนี่ย กูเพิ่มเลือด150กูโคตรชอบแม่ง ยังสู้ ยังขืนอยู่อย่างนั้นเหรอ
I leave no stone unturned.
Yes? On my way. It is written in stone. Are you ready to rock? Here, let's rock and roll. On my way. It is written in stone.
โอ้โหเสียดายจัง
Hit rock bottom. Are you ready to rock? I'm a stone's throw away. It is written in stone. You're stuck between a rock and a hard place.
สวัสดีครับจานโตรีสวัสดีครับ ถ้าเป๊ปเนี่ยมันมี skill เหมือนโดตาทูก็ดีไอ้เหี้ยไม้อะ
The Hellborn takes down a Legion Tower.
I'm a stone's throw away. They're about to hit rock bottom. Let's rock
เนี่ยเติมน้ำให้กูด้วยเนี่ย
I've killed two birds with one
ตายแล้ว
Yes?
เติมน้ำเฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าฟังอยู่นะอันเนี้ยกูไม่ได้โกรธหรืออะไรนะแบบเล่นกันอะเล่นกันได้แต่ว่าเล่นมันแบบตามเกมหน่อยแบบนิดนึง
Written in stone.
เล่นให้มันแบบอยากเอาชนะไม่ได้แบบว่าอยากฆ่ากูอย่างเดียว
The Hellborn takes down a Legion Tower.
อยากเห็นกูหัวร้อนอะ
I'm a
มันก็ร้อนกันหมดแหละใครโดนอะตอนมึงโดนมึงก็ร้อนไอ้เหี้ย
I leave no stone unturned.
เล่นกันแบบดีๆเล่นกันแบบดีๆนะฝากไปถึงพวกกระเลวกระลาดพวกเหี้ยนี่ด้วย
My strength. On my way. It is written in stone.
ไม่เหลือไอ้สัตว์
Stone's throw away.
ฝากด้วยนะไอ้สัตว์
Let's rock and roll.
เล่นกันดีๆเล่นกันดี
Kill two birds with one stone. Invisibility. I leave no stone unturned. Yes?
ๆเดี๋ยวไปกด follow ครับ
I'm a stone's throw away. It is written in stone.
เปิดแต่วันนั้นก็ไม่ได้เลย IG ผมเหมือนผมเป็นคนพูดตรงๆนะ คือผมมาเคยมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลแล้วผมก็ทำเหี้ยอะไรอุบาทอุบาทแบบโพสต์อุบาทอุบาทอะไรเงี้ยมันทำตัวไม่เหมาะสม ทุกวันนี้ผมเลยคนล้างโซเชียลนะ คือแบบไปนั่งฟังเอ้ยไปนั่งดูตัวเองโพสต์ที่อะไรตอนแบบเด็กๆวัยรุ่นวัยรุ่น
Let's rock and roll.
ตอนเด็กๆเดี๋ยวใช้ว่าเด็กๆตอนนี้วัยรุ่นอยู่ ตอนเด็กๆไอ้เหี้ยโคตร
It is written
cringe เลยว่ะไอ้เหี้ยกูทำไปได้ไงวะ
Yes?
อายชิบหายสัสทุกวันนี้เลยไม่ค่อยติดโซเชียล เจอพบเจอกูได้เนี่ยใน stream เนี่ย
I leave no stone
Denied.
Earth is my strength. On my way. I kill two birds with one stone. It is written in stone.
กลายเป็นแบบไม่ติดโซเชียลแล้วอะตอนเนี้ยติดหีแทน ฮะ
Earth is my strength. Let's rock and roll. I leave no stone unturned.
Serial
โตมาทำไปทำไมใช่
Away. I
เป็นกันทุกคนแหละผมก็เลย มีอะไรผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรแบบทั้งที่แบบในใจแม่งมีอยู่เป็นหมื่นล้านคำ
Between a rock and a hard place. I'm a stone's throw away. I kill two birds with one stone. Yes? I leave no stone unturned.
แต่พูดไม่ได้สักคำ
Are you ready to rock?
ไม่ไอพี่บอกเฉยๆว่าเออแบบ แต่ก่อนติดโซเชียลตอนนี้ติดหีแต่ก็ไม่ได้มีหีให้ติดไง อันนี้ที่พี่พูดให้ฟังว่าเออเคยติดหีนะ อะไรเงี้ย ตอนแรกก็คือติดโซเชียลต่อมามันติดหีอันนี้ติดอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย ติดหีมาได้แหละกูว่า แต่แค่ไม่มีให้ติด แล้วไม่คอนอะไรให้อีกทีมเฮียเล่นไม่เล่นก็ไม่
I leave no stone unturned.
ไว้ไปดูโบกี้แล้วเรากี้ร้องเพลงด้วยกันนะครับ ได้ครับช้าง
Written in stone.
บ้านกูอยู่อย่างนั้นไอ้เฮียไม่มีอะไรสัก
On my way.
บนเยอะนะกูว่า
Unturned. It is written in stone.
Your building is taking damage.
โอ้ยเฮียแม่งไม่มี
On my way.
ไอ้เฮียไม่มีใครอยู่เลยสัตว์แม่
อ๋อจบแล้วเพื่อน
มันไม่เล่นแล้วไอ้เฮีย เอาเล่นอยู่นี่หว่า
เฮ้ย เอาไอ้สัตว์
อันนี้ไม่มีแผนไม่มีครับไม่มีครับ
I leave no stone unturned. Are you ready to rock?
ไม่มีไม่มี
No stone unturned.
จะไปไหน มานี่เลย
เย็ดแม่
Two souls clash.
แต่อาจจะมีแบบแฟนเช่าอะไรเงี้ยมีอาจจะมีนะ ไปก่อนร้านอ่ะแบบมีแฟนเช่าอะไรเงี้ย แฟนเช่าชั่วคราว นะครับ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่นนะแต่คิดจริงๆคิดจริงๆก็อาจจะมีแฟนเช่า แต่ก็ไม่อะเปลืองตังค์ไอ้เหี้ย พอคิดว่ากูต้องเปลืองตังค์กับเรื่องจิ๋มอีกนะ สัตว์ กูนั่งเฉยๆดีกว่า ไม่อยากมีแฟนนะ มาบอกแบบนี้เราต้องบอกแบบนี้เราอ่ะแม่ง เป็นพวกไม่ค่อยคุยผู้หญิงด้วยวันวันเล่นแต่เกมอ่ะ วันวันเล่นแต่เกมอ่ะเข้าใจอยู่ปะ
อันตีไปแล้วแล้วนี่
โอ้ย โอ้ เออเล่นแต่เกมไม่มีหรอก แล้วกูไม่คุยกับใครก่อนด้วย ผมก็ไม่ใช่คนหน้าค้นหาเฮียหรอก มีที่ผ่านมาดวงดีเฮียมีแฟน
Your building is taking damage.
อย่าไปซีเรียสอย่าไปตายอย่าไปซีเรียส
The Hellborn
เดี๋ยววันหนึ่งกูก็ตายอยู่ดีแฟนไม่ได้ตายพร้อมกู มันยังไม่ logic ไหนวะเนี่ย ในล่างสแก็กสวัสดีครับ Gaming Follow
Barracks gets destroyed. A Legion barracks gets destroyed.
แหมดวงดีใช่ใช่เพราะว่าดวงดี
Are you ready to rock?
ใช้คำไม่ถูกละกูใช้คำว่าดวงดี
I leave no stone unturned. Yes? On my way. I'm a stone's throw away. I leave no stone unturned.
อีกทีมไม่ยอมสักทีอ่ะแม่งอย่างดื้อไอสัตว์ ง่วงแล้วไอ้เหี้ยไป
Not yet. Yes? I leave no stone unturned.
เมื่อไหร่ อ๋อ
The Hellborn takes down a Legion Tower.
About to hit rock bottom. Earth is my strength. It's written in stone. Strike three, you're out. On my way. They're about to hit rock bottom. I leave no stone unturned.
ไปหลอกเด็กเถอะระเบิดของมึงอ่ะตาย เออ ไปอะไรไปหลอกเด็ก
ดาจิมรอเป็นแฟนอยู่ครับจาน
ไม่เป็นไรครับดาจิม
A Legion barracks gets destroyed.
ไม่เป็นไรครับ
I leave no stone unturned. Are you ready to rock? It is written in stone.
A Legion barracks gets destroyed.
ทำเป็นยืน
Let's rock and roll.
ตัวละ50แม่งคอนอย่างไวเมื่อกี้เกมนี้ไม่คอนไอ้เหี้ย
On my way.
ชอบอ่ะ ตอนเป็นแฟนเราติดแฟนหรือแฟนติดเราครับ ไอสัตว์เราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่าไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ เลิกเซา หาเรื่องอื่นคุย
Three kills already?
Yes?
จะไปไหน มานี่เลย
It's a massacre! That's a genocide, folks!
Are you ready to rock?
แล้วหลังก็ซิปมาดิพี่ โคตรชอบแม่งเลยสัส
I'm a stone's throw away. It is written in stone. Are you ready to rock?
The Hellborn takes down a Legion Tower! The Hellborn takes down a Legion Tower!
มึงดูเนี่ยเหี้ยดูมึงดูมัน ปากร้ายใจร้าย ห่วย แดดแรงอะที่บ้านใส่หมวกใช่ครับ
I leave no stone Are you ready to rock? Let's rock and roll. I leave no stone unturned.
ช่วงนี้โบ๊ทเยาวราชไม่ donate ให้กูหรอ หรือกูต้องแบบด่ากาดแบบไอ้ไทยวะถึงไอ้โบ๊ทเยาวราชจะ donate ให้กู ไอสัตว์คนดูพวกมึงอะโง่ กูไอเอ๋อจัดคนดู พวกมึงอะเอ๋อเข้าใจเปล่า
สวัสดีครับ ผมไนท์เป็น Video editor จากช่อง 5678 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง 5678 ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำ อย่าลืมไปซื้อน้ำยาพ่นยุง Green Buster น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของ 5678 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ